ท่านประธานครับ พวกเราสองคน มีเรื่องจะปรึกษานะครับ
ค่ะ
คือพวกเราสองคน ไม่ซื้อชุดยูนิฟอร์มจากบริษัทได้ไหมครับ คือ ชุดยูนิฟอร์มมันแพงมากเลยครับ ผมว่าจะไปซื้อจากข้างนอก
ชุดยูนิฟอร์มที่บริษัทของเรานี่เหรอคะแพง
แม่นจ้ะ ชุดแม่บ้านก็เหมือนกัน
ฉันไม่เข้าใจที่พวกคุณพูดหรอกนะคะ แต่ถึงว่าชุดยูนิฟอร์มของบริษัทของเราจะแพงแต่ถึงยังไงบริษัทของเราก็เป็นคนจ่ายค่าชุดให้พนักงานเองนะคะ
คือเมื่อเช้านี้ ผู้จัดการครับ ทำไมเงินเดือนผมถูกหักไป 3,000 ล่ะครับ
ใช่ค่ะ ของฉันก็ด้วย โดนหัก3,000เหมือนกัน
หักไป3,000เนี่ยมันก็ถูกแล้วนี่ ไหนจะค่าเสื้อรปภ.วิทยุสื่อสารอีก ส่วนแม่บ้านเนี่ย ก็จะมีค่าอุปกรณ์ทำความสะอาดค่าน้ำยาถูพื้น บริษัทเสียเงินซื้อนะยะไม่ได้มาฟรีๆ
แต่ตอนมาสมัครงานบริษัทบอกว่าเงินพวกนี้บริษัทจัดซื้อให้นี่ครับ แล้วทำไมถึงได้มาหักเงินกับพวกเราล่ะครับ
ก็ตอนนี้บริษัทเราเนี่ยใช้เกินงบไปแล้ว ก็เลยมาหักกับพนักงานนี่แหละ ทำไม ไม่พอใจเหรอ ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ลาออกไปสิ
นี่บริษัทของเรามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอคะ งั้นคุณสองคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง ส่วนคุณไปทำความสะอาดเถอะค่ะบ่ายนี้ฉันมีประชุม ส่วนคุณตามฉันมานี่ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณอัน
ค่ะคุณนุ้ย
พอดีว่าฉันอยากจะสอบถามเรื่องชุดพนักงานนะคะ
ค่ะ
บริษัทของเราแจกชุดให้พนักงานฟรีทุกคนแล้วก็จ่ายค่าอุปกรณ์ให้พนักงานฟรี แล้วทำไมพนักงานคนนี้เขาถึงบอกว่าเขาถูกหักค่าชุดแล้วก็ค่าอุปกรณ์ล่ะคะ
ที่จริงแล้วเนี่ยฉันหักพวกเขาเพราะว่าพวกเขาขาดงานค่ะแล้วก็มาสายด้วยนะคะคุณนุ้ย
ไม่จริงเลยนะครับ ผมมาทำงานทุกวันไม่เคยขาดไม่เคยลาแล้วก็ไม่ได้ทำผิดกฎบริษัทด้วยแต่ก็ยังโดนหักเงินครับ
เป็นแค่ยามหุบปากไปเลยนะ
พอได้แล้วค่ะคุณอันทำไมคุณถึงหักเงินพวกเขาแบบนี้ล่ะคะ
ก็ ฉันเสียสละเวลาอันมีค่าออกไปซื้อชุดซื้ออุปกรณ์ทำงานให้พวกเขาเงินแค่นี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ
มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ คุณหักค่าชุดเขาหักค่าอุปกรณ์เขา ทั้งๆที่บริษัทบอกว่าจะจัดการให้ฟรี คุณทำแบบนี้พนักงานทุกคนจะมองบริษัทเป็นยังไงคะ สิ่งที่คุณทำมันคือการทำลายภาพลักษณ์ของบริษัทนะ คุณยักยอกเงินพนักงานแล้วก็โกงเงินบริษัท คุณทำผิดกฎคนทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ ฉันจะให้เวลาคุณ2 ชั่วโมงในการไปหาเงินมาคืนพนักงานให้ครบทุกคน ทุกบาททุกสตางค์
ค่ะ
เห็นแก่คุณที่ทำงานกับฉันมานาน ฉันจะไม่เอาผิดคุณทางกฎหมาย แต่หลังจากที่คุณไปหาเงินมาคืนพนักงานครบทุกบาททุกสตางค์แล้ว คุณก็ไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่นะคะ
แต่ คุณนุ้ยคะคือถึงกับต้องไล่ฉันออกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉันจะไม่ทนทำงานกับคนที่โกงเงินของคนอื่นแบบนี้ค่ะ เชิญคุณไปหาเงินมาคืนพนักงานได้แล้ว
คุณนุ้ยคะคือ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ดูแลพนักงานทุกคนได้ไม่ทั่วถึงทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพวกคุณ
ไม่เป็นไรครับ วันนี้ได้เห็นท่านประธานไม่ทิ้งพนักงานตัวเล็กๆอย่างพวกเรา แล้วช่วยแก้ปัญหาให้แค่นี้พวกเราก็สบายใจแล้วครับ ผมคิดไม่ผิดเลยจริงๆที่เลือกมาทำงานที่นี่
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจบริษัทฉัน ต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็มาบอกฉันได้ตลอดเลยนะคะ
ได้ครับท่านประธาน
เป็นหัวหน้าต้องใจกว้างต้องเสียสละและรู้จักให้ ไม่ใช่ใช้อำนาจที่มีเอาเปรียบลูกน้องตัวเอง